สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยจะมาชวนท่านผู้ชมทำสังขยาฟักทอง เปลี่ยนจากวิธีการทำแบบนึ่งมาเป็นวิธีการทำแบบอบแทน ก็อร่อยได้เหมือนกัน วิธีการทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยลองทำทานเอง และสนใจแบบวิธีการอบ สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกมีอ้อยใช้ฟักทองญี่ปุ่นขนาดเล็ก หรือฟักทองญี่ปุ่นมินิบอลสองลูก ซึ่งมีน้ำหนักลูกละประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ กรัม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำมาใช้ ตัดส่วนบนที่ติดกับขั้วของฟักทองออกเล็กน้อยเพื่อทำเป็นฝาและคว้านเอาเมล็ดออกให้หมด ให้ได้ตามภาพในวิดีโอ หลังจากนั้นนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่าง เป็นเวลา สิบห้า นาที ช่วงระหว่างที่รออบฟักทองมาทำส่วนของสังขยาไข่กันค่ะ เติมไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง สามสิบห้า กรัม น้ำตาลมะพร้าว สี่สิบ กรัม ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลปี๊บแทนได้ เกลือป่น หนึ่งหยิบมือ กะทิ หนึ่งร้อย กรัม จะใช้กะทิสดหรือกะทิกล่องแล้วแต่สะดวกค่ะ ใบเตย สาม ใบขมวดเป็นปม ขยำส่วนผสมให้เข้ากัน จนส่วนผสมของสังขยาไข่เป็นเนื้อเดียวกัน และน้ำตาลมะพร้าวละลายดี ให้ท่านผู้ชมขยำส่วนของใบเตยให้มากๆ เพื่อเพิ่มความหอมของใบเตย และยังช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ มีอ้อยไม่ได้จับเวลาในการขยำเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกัน และน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้ว ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ให้บีบส่วนผสมของสังขยาไข่ที่ติดกับใบเตยออกให้หมด และตักใบเตยออกทิ้ง หลังจากนั้นให้นำส่วนผสมของสังขยาไข่ไปกรอง มีอ้อยใช้ถุงชงกาแฟเป็นตัวช่วยในการกรอง เพราะคิดว่าสะดวกดี ถ้าหากท่านผู้ชมมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางค่ะและใช้มือค่อยๆรีดบีบถุงชงกาแฟเพื่อให้ส่วนผสมของสังขยาไข่ออกมาให้ได้มากที่สุด เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีฟองลอยขึ้นมาให้ท่านผู้ชมตักฟองออกทิ้งให้หมด และพักส่วนผสมทิ้งไว้ก่อน หลังจากอบฟักทอง สิบห้า นาที ส่วนฟักทองที่ทำเป็นฝาจะสุกดีแล้ว มีอ้อยจะเก็บไว้ต่างหากก่อน และให้นำส่วนผสมของสังขยาไข่มาคนก่อนเทลงไปในผลฟักทอง ให้ท่านผู้ชมเทส่วนผสมของสังขยาไข่ลงไปในผลฟักทองประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือให้เหลือพื้นที่จากขอบด้านบนของผลฟักทองลงมาประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนติเมตร หลังจากนั้นให้นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่างเป็นเวลา หกสิบถึงหกสิบห้า นาที หลังจากอบสังขยาไข่ผ่านไปแล้ว หกสิบถึงหกสิบห้า นาที มีอ้อยใช้ไม้ปลายแหลมทิ่มลงไปในเนื้อสังขยาไข่ เพื่อตรวจสอบว่าสังขยาไข่สุกดีแล้วหรือไม่ ถ้าเนื้อสังขยาไข่ไม่ติดขึ้นมากับไม้ ก็แสดงว่าสังขยาไข่สุกดีแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ รับประทานได้เลย ก่อนรับประทานก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ มีอ้อยจะผ่าสังขยาให้ดูนะคะ ว่าด้านในจะมีความน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหน จะเห็นได้ว่าเนื้อของสังขยาไข่จะมีความเนียนและสีสวยน่ารับประทาน ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ